พี่น้องไปกู้กันเลยจ้า ช่วงนี้ก็ช่วงตอนเช้าๆ ละ 1 โมงกว่าๆ แดดตะเว็นออกแล้วล่ะ หัวพอดี พองาม ไปมาแล้วอากาศฮ้อนเข้าฮ้อนเอาเลยพี่น้อง อุณหภูมิสูงขึ้นต่างกันลิบลับเลยจ้า ช่วงเช้าๆ กับช่วงแลงๆ อากาศจะเย็น นี่พี่น้อง ก็กู้กระเทียมใหม่ๆ ก็สิหัวงาม หัวบ่ใหญ่ปานใดดอกจ้า รุ่นหัวใหญ่ๆ นั่นกู้ไปแล้วเนาะ ที่ให้พี่น้องเบิ่งหุ่นนั่นน่ะ อันนี้ประมาณนี้ก็ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะพี่น้องนี่ ถือว่าสุดยอดแล้วจ้า กระเทียมบ้านๆ เฮา สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวหม่อง Channel คือเก่าจ้า มื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศของวันที่ 13 ก่อนมื้อวาเลนไทน์เนาะพี่น้อง 13 กุมภาพันธ์ มื้ออื่นก็ขอให้มีความสุขในวันวาเลนไทน์เด้อพี่น้อง อวยพรล่วงหน้าไว้เลยจ้า มื้อนี้สาวหม่องก็สิพาพี่น้องไปกู้กระเทียมหนานน้อยๆ ที่เป็นหลังเข้า ปลูกทีหลังเข้าจ้า ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งนี่ล่ะ หลังจากบ่ได้ลงคลิปสองมื้อเนาะ ติดภารกิจพี่น้องยากหลายจ้า ช่วงหว่างหั้นแข่งกีฬาก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำจ้า พาพี่น้องไปกู้กันเลยจ้า ช่วงนี้ก็ช่วงตอนเช้าๆ ละ 1 โมงกว่าๆ แดดตะเว็นออกแล้วล่ะ ผักก็เริ่มร่อยหรอไปแล้วจ้า บ่หลายคือเก่าดอก เพราะว่าเข้าหน้าฮ้อนแล้วปลูกผักก็มีแมลงหลาย มีศัตรูพืชหลายคัก บักม่วงต้นน้อยๆ นี่ก็เป็นดอกเต็มต้น เบิ่งพี่น้องเบิ่ง บักม่วงน้ำดอกไม้สีทอง บรรยากาศช่วงเช้าๆ ก็มีหมอกอยู่จ้ะ นี่เนาะ แปลงกระเทียมน้อยๆ ของเฮา นี่จ้ะ สาวหม่องกวดไว้แล้ว กวดเบิ่งว่าพอลงหัวยัง ต้นล้มแล้วจ้ะ ต้นล้มก็ถือว่ากู้ได้เด้อพี่น้อง ถ้าต้นยังตั้งตรงอยู่ กู้บ่ทันได้ ต้องให้ต้นกระเทียมล้มก่อน แล้วเฮาสิสามารถกู้ได้จ้ะ ไปกู้กันเลยจ้า พอกู้ตั้งหลายมื้อแล้วพี่น้อง ต้นล้ม ถ้าปล่อยให้ล้มโดนนี่ต้นก็สิเปื่อยเด้อจ้า หัวเพิ่นก็บ่ใหญ่ปานใดดอก หัวพอดี พองาม ตอนนี้ก็กู้ไปโลดพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็บ่ใหญ่เกินนี้ดอกจ้า กระเทียมมันมีแนวต้นตัวผู้กับต้นตัวแม่เด้อ ต้นตัวผู้ก็สิบ่ลงหัว ต้นตัวแม่ค่อยสิลงหัวจ้ากระเทียม ต้นตัวผู้จะงามขึ้นต้นจ้า มีหัวใหญ่หัวน้อยสลับกันไป มีทั้งหัวใหญ่และหัวเล็กสลับกันไป นี่พี่น้อง กระเทียมจ้ะ กระเทียมพื้นบ้านเด้อพี่น้อง สวยมาแดดก็ฮ้อน ตอนเช้าๆ อากาศก็เย็นอยู่จ้ะ แต่ว่าสายมาแล้วอากาศฮ้อนก็ฮ้อนเอาเลยพี่น้อง อุณหภูมิสูงขึ้นต่างกันลิบลับเลยจ้ะ ช่วงเช้าๆ กับช่วงแลงๆ อากาศจะเย็น สายมากับปันทะเลทรายพุ้นนะพี่น้อง ฟังเบิ่งเขาว่าฝนสิตก บ้านสาวหม่องมื้อนี้ อีสานตอนล่าง ฟังเบิ่งว่าสิมีฝนตกบ่พี่น้อง อยากให้ฝนตกมาจักจากนี่ ฮ้อนหลาย พอได้พรมต้นไม้แหน่ นี่พี่น้อง กู้กระเทียมใหม่ๆ ก็สิหัวงาม หัวบ่ใหญ่ปานใดดอกจ้ะ รุ่นหัวใหญ่ๆ นั่นกู้ไปแล้วเนาะ ที่ให้พี่น้องเบิ่งหุ่นนั่นน่ะ อันนี้ประมาณนี้ก็ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะพี่น้องนี่ ถือว่าสุดยอดแล้วจ้ะ กระเทียมบ้านๆ เฮา ต้นล้มแต่หลายมื้อแล้วเนี่ย สาวหม่องบ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อ มื้อวานนี้สาวหม่องว่าสิกู้ก็เลยหดน้ำไว้จ้ะ เห็นต้นล้มก็เลยหดน้ำไว้ให้ดินชุ่มจักหน่อย พอมันงัดได้ ถ้าดินแก่นเกินไป งัดบ่ได้พี่น้อง ต้องใส่เสียม อันนี้ใส่ไม้เอา ไม้ไผ่เหลาแหลมๆ แล้วก็งัด หัวใดบ่งามก็เอาไปดองเด้อจ้ะ เอาไปดองกิน ดองแช่น้ำเกลือไว้ แล้วก็เชื่อมน้ำตาลใส่ซื่อๆ นี่ละพี่น้อง บ่ได้ดองแบบใส่สารเคมีดอกเด้อจ้า ดองแบบบ้านๆ เฮา บ่ได้แช่น้ำปูนใสเด้อจ้า แช่น้ำเกลือ แช่น้ำเกลือไว้คืนหนึ่งให้เค็มๆ แล้วพอแช่น้ำเกลือแล้วก็มาล้างน้ำออกจักสองสามน้ำ แล้วก็เชื่อมน้ำตาลไว้ให้มันเย็น พอเชื่อมน้ำตาลเย็นแล้วเฮาก็แช่เลยจ้ะ แช่ไปประมาณจักอาทิตย์สองอาทิตย์ เพิ่นก็สิเริ่มเป็นสีน้ำตาล หัวกระเทียมนะเพิ่นสิเริ่มเป็นสีน้ำตาลเนาะพี่น้อง เฮาก็เริ่มซิมเบิ่งว่าพอดีหยัง เฮาก็กินได้จ้ะ แจ่วป่นแจ่วหยังแซ่บๆ กระเทียม ต้นใดล้มๆ นะจ๊ะ ที่หัวแก่นกว่าหมู่ กระเทียมต้องให้หัวแก่นก่อนเด้อพี่น้อง ค่อยกู้ได้ ถ้าเฮาบีบหัวยังบ่แก่นหรือว่าหัวอ่อนๆ อยู่ เฮาก็อย่าฟ้าวไปกู้เด้อจ้ะ เพราะว่าเพิ่นสิแนวบ่ได้ เอามาได้แค่กิน นี่ ต้องให้หัวแก่นๆ ก่อน เฮาต้องบีบเบิ่ง เฮาบีบเบิ่งแบบนี้จ้ะ บีบเบิ่งถ้าหัวแก่นๆ แล้วกู้ได้จ้ะ แล้วก็ต้นล้มๆ ถ้าหัวยังอ่อนๆ อยู่สำหรับดองเด้อจ้ะ กระเทียมพื้นบ้านจ้า งามๆ เลย เดี๋ยวพามาเอายุ่มนี่จ้ะ ยุ่มนี่ มันล้มกองกัน เดี๋ยวต้นใดตั้งๆ อยู่ก็เอาไว้ก่อนเด้อจ้ะ ถ้าให้เพิ่นล้มก่อนค่อยกู้ ค่อยสิแก่ ถ้าเฮากู้ก่อนบ่แก่ มันก็เก็บไว้บ่ได้ดนเด้อจ้ะ อันนี้เก็บได้เป็นปีเด้อพี่น้อง กระเทียมเฮาเก็บได้เป็นปี โอ้ ดินโป่งลง ต้นน้อยๆ ก็ยังเป็นหัวเลยจ้ะ ต้นน้อยๆ นี่ จ้า ลางต้นกับต้นคู่เด้อจ้ะ เฮาคิดว่ามันเป็นเงี่ยงเดียว วันนี้พอเอามาปลูกแล้วเป็นแตกออกสองเหง้านี่พี่น้องนี่ แตกออกสองต้น เป็นเงี่ยงคู่ ไส้ในมีสองไส้จ้ะ เพิ่นก็เลย นั่น เห็นบ่ มีต้นน้อยกับต้นใหญ่ หัวสิบ่ท่อกันเด้อจ้ะ เปรียบเทียบกระเทียมแก่บ่แก่เด้อพี่น้องนี่ สังเกตได้ง่ายๆ ฝั่งนี้ต้นน้อยกว่า ฝั่งนี้ต้นใหญ่กว่า แต่ว่าก็หัวคือบ่ท่อกันพี่น้อง ต้นน้อยคือหัวใหญ่กว่าต้นใหญ่ นี่แบบซี้ละจ้ะ กระเทียมเพิ่นบ่แก่ อันนี้สาวหม่องติดกันจ้ะ ก็เลยหลกมา เพิ่นบ่สมบูรณ์ โอ้ย ฮ้อนหลายก็เป็นหนาวเป็นไอเนาะจ้ะ พี่น้องก็รักษาสุขภาพนำแน่เด้อ เป็นหวัดเป็นไอเด้อพี่น้องช่วงนี้ คนก็ไอหลายหลาย เจ็บคอ ไอ อากาศมันเปลี่ยนแปลงจ้ะ งามๆ เลยจ้า ต้นที่ยังบ่แก่เหลือบ่หลายดอกพี่น้อง เหลือพอประมาณ เฮาก็เลือกแต่ต้นล้มๆ ก่อนเด้อจ้ะ ต้นใดล้มแสดงว่าเพิ่นแก่แล้ว หัวสิตรงแบบนี้จ้ะ นี่ ต้นน้อยๆ แต่ว่าหัวตรง นี่จ้ะ ต้นเล็กๆ แล้วก็สังเกตที่ฮาก ฮากก็เจริญเติบโตช้า แล้วก็หากิน เริ่มจะหยุดแล้วจ้ะ เริ่มจะหยุดหากินแล้วพี่น้องนี่ เพิ่นก็สิแก่แล้วจ้ะ นี่แบบนี้จ้ะ ลักษณะกระเทียม โอ้ย เจ็บคอเสียงแหบพี่น้อง ยามมื้อเช้านี่เนาะ นี่ ส่ำนี้จ้า กูไปแต่เช้าทันเด้เนี่ย ถ้าบ่กูแต่เช้านี่แดดฮ้อนจ้ะ เดี๋ยวเป็นหวัดเป็นไอตื่ม มื้อวานนี่สาวหม่องไปแข่งกีฬาจ้ะ แข่งกีฬาแม่บ้าน ฮ้องโซตายพี่น้อง ฮ้องจนเสียงแหบเบิด บ่ได้เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนำ มื้อวานนี่ หัวนี้บ่ทันได้แก่ เอาไว้ก่อน ก็กู้เร่งทำเวลาเด้อพี่น้อง อากาศร้อน แดดไล่แล้วจ้ะ แดดไล่ขึ้นมาแล้ว โอ๊ย ต้องดึง ดึงบ่ได้นี่ ต้นน้อยๆ โพด ต้นเพิ่นสิขาด เดี๋ยวต้นต่างๆ เอาไว้ก่อนเด้อพี่น้อง ให้เพิ่นล้มอีหลีพุ้นน่ะจ้ะ ค่อยสิกู้ใหม่ เหลือบ่หลายดอกจ้ะ เพราะว่าสาวหม่องก็กู้ไปส่วนหนึ่งแล้วเนาะ ตั้งแต่หนก่อนที่กู้ให้พี่น้องเบิ่ง นี่ หมู่นี้เอาไว้ก่อนจ้ะ เหลือแต่ทั้งพุ้นเด้อพี่น้อง นี่ ทั้งพุ้นนี่ นี่พี่น้อง กระเทียมของเฮาที่เฮากู้ไว้แล้วเนาะ นี่ ก็ได้ประมาณนี้จ้ะ ก็หัวงามๆ เลยจ้ะ หัวบ่ใหญ่บ่น้อย หัวพอดีพี่น้อง นี่ลักษณะกระเทียมพื้นบ้าน ตามลักษณะต้นจ้ะ ต้นใหญ่ก็หัวใหญ่ นี่พี่น้อง หัวนี่ก็ใหญ่เติบอยู่จ้ะ ก็ปลูกแบบบานๆ เนาะ ระยะ 2-3 เดือนเนี่ยพี่น้อง กระเทียม ปลูกช่วงหน้าหนาวแล้วมากู้ตอนนี้จ้ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบพระคุณทุกการรับชม ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้สาวหม่องขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า เสียงก็แหบพี่น้องเอ้ย เว้าบ่ออกจ้า